สวัสดีนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพามานะฮะ
วันนี้แม่ดามีกล้วยหอมมานะคะนี่
ป๊าด
สวยมากเลยนะคะถ้า เอฟ ซี ท่านใดสนใจอยากจะนำไปไหว้นะคะ ไม่แพงค่ะหวีละสี่สิบบาทเองนะคะ สวยมากเลยค่ะ
โอ้ นี่นะฮะกล้วยหอมหวียักษ์เลยนะครับ มีกี่ลูกเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปนับก่อนฮะ ใหญ่มากนะฮะหวีนี้นะฮะ
หอมทอง
ไม่ใช่ค่ะหอมเขียวค่ะ
กล้วยหอมเขียวนะฮะ
ค่ะหอม
อันนี้มันใกล้กินได้หรือยัง
ย่างค่ะย่างย่าง
ประมาณกี่วันครับ
แล้วมันจะรู้ได้ไงว่ากินได้ไม่ได้เนี่ย
ประมาณ
พอสีมันไม่ค่อยเปลี่ยน
เราจะเราจับดูค่ะ
เพราะว่าสีมันเป็นเขียวตลอด
ต้องจับดูเนาะ
แต่ถ้าเขา
เพราะสีมันไม่ค่อยออก
แต่เขามีวิธีบ่มนะคะเขาบ่มใส่เขาบ่มใส่อัน
มันไม่เหลือง
ห้องเย็น ห้องเย็นนี้จะเหลืองงามเหมือนกับกล้วยหอมทองเลย
อืม
แต่รสชาตินี้จะหวานกว่ากล้วยหอมทองอีกนะ
สองสี่ หก แปด
หวานหอม
เก้า สิบเอ็ด สิบสาม สิบห้า สิบเจ็ด โอ้ สิบเจ็ดลูก สิบแปดลูกเนี่ย
จ้า
สิบแปดลูก สิบแปดลูก ขายเท่าไหร่หวีนี้
สี่สิบค่ะ
สี่สิบบาทนะหวีใหญ่นะฮะ ตกลูกประมาณสองบาทสลึงนะครับ
แต่เขาขายลูกละแปดบาทนะที่ห้าง
เออ ถ้าเราไปอยู่ใน ถ้าไปอยู่ในร้านสะดวกซื้อนะฮะ ถ้าไปอยู่ร้านในสะดวกซื้อก็จะเป็นลูกละเจ็ดบาทแปดบาทนะฮะอันนี้ตกลูกละ
นี่เสืออันนี้ใหญ่มากเลยนี่
ตกลูกละสองบาทสลึงนะครับ
อันนี้จะขายประมาณห้าสิบบาท อันนี้
อันนี้ขายห้าสิบบาทนะฮะโอ้
ค่ะ อันนี้ใหญ่สุดค่ะ
อันนี้ถ้าไปหาอยู่ในห้างตกลูกละสิบนะเนี่ยนะฮะ หวีนี้ใหญ่มากนะฮะ
นี่นะคะ เอฟ ซี กล้วยหอมนะคะ กล้วยหอม
หอมเขียววะ
หวีนี้หวีหวีพิเศษค่ะห้าสิบบาทค่ะ
เขาเรียกหอมเขียววะ
หอมเขียวค่ะ
กล้วยหอมเขียวนะฮะ อันนี้มาจากที่บ้านแม่ดาบ่
ค่ะ
มีกี่ต้นครับ
โอ้ก็ปลูกไว้อย่างละต้นสองต้นนั่นแหละค่ะ
โอ้เหรอฮะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้เยอะมาก
ไม่ได้เยอะ
อ๋อ ไม่ได้ปลูกเป็นสวนนะฮะอ๋อไม่ใช่นะฮะ
ไม่ค่ะ
ปลูกหน้าบ้านปกติเนาะ
ก็ปลูกปลูกกล้วยหลายๆอย่างรวมกันไง
อ๋อ โอ้ หวีนี้นะฮะห้าสิบบาทนะครับ ป๊าด เดี๋ยวเดี๋ยวนับก่อนหวีนี้กี่ลูกนะฮะทุกคนนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวนับก่อนนับก่อนนะครับ สอง
ก็ปลูกกล้วยหลายๆอย่างค่ะก็จะมีปลูกกล้วยไข่
สี่ หก แปด
กล้วยหอมกล้วยน้ำว้านะคะ
สิบ สิบสอง สิบสี่ โอ้ ข้างบนสิบสี่นะฮะ ข้างบนสิบสี่แล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนับต่อนับต่อนะฮะ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหกลูกนะฮะหวีนี้นะครับ ยี่สิบหกลูกห้าสิบบาท
แต่
ตกลูกละสองบาทนะฮะ
แต่ดู ดูมอมแมมนี้คือยังไม่ได้อาบน้ำให้น้องกล้วยเลย ต้องเอาน้องไปอาบน้ำก่อน
อ๋อ นะฮะ ยี่สิบหกลูกห้าสิบบาท ตกลูกไม่ถึงสองบาทนะฮะ ตกลูกหนึ่งไม่ถึงสองบาทนะ แต่ถ้าคุณไปซื้อในร้านสะดวกซื้อนะจะตกประมาณแปดบาทถึงสิบบาทนะฮะ ลูกใหญ่มากนะฮะ โอ้ หวีนี้น่าสนใจมากนะห้าสิบบาทนะหวีใหญ่นะครับ หวีรองลงมาก็สี่สิบบาทนะฮะ อันนี้สี่สิบบาทมีนะฮะ อยู่ประมาณ
กล้วยไข่นะคะ
สิบแปดลูกนะ อันนี้นับแล้วสิบแปดลูกนะครับ
ไข่น้ำมันจะหอมหวานแต่อันนี้พันลูกใหญ่ค่ะ อันนี้พันลูกใหญ่นะคะ
อันนี้เขาเรียกว่าลูกอะไรฮะ
ก็หวานไม่แพ้กันกล้วยกล้วยหอมไข่ค่ะ
กล้วยอะไร กล้วยไข่เหรอ
ค่ะ แต่มันก็แล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาด
เออแต่นี่มันไซส์ใหญ่เนาะ
ไซส์ไซส์ใหญ่แต่มันมันยังไม่ใหญ่ อันนี้ไม่ใหญ่
อันนี้หวีเท่าไหร่
อ๋อสิบห้าบาทค่ะ
สิบห้าบาทนะฮะ
ค่ะ
ถ้ายกเครือก็คูณไปนะฮะ
ค่ะ ขายไม่แพงหรอกค่ะ
อันนี้ก็อันนี้ก็น้ำว้าบ่อันนี้น้ำว้าก็สิบห้าบาทนะฮะ น้ำว้าก็หวีละสิบห้าบาทนะครับ
ขายไม่แพงคือเราขายราคาเป็นกันเอง
ครับ
กล้วยน้ำว้าก็ดูสินะเป็นตาฮักเนาะ
อืม
เต็มปลาะไปแล้วอยู่เป็นตาฮักแท้เด้อ
ร้านกล้วยของแม่ดากกอกนะฮะ
ก็จะมีมะละกอเอาไปตำใครอยากตำก็ตำนี่เอามาตำทุกวัน
เอามะละกอมาด้วยนะฮะ
จ้า
ใครอยากตามก็เอาไปตามเลย
ก็มื้อเที่ยงเราก็ตำกินด้วยกันเนาะหรือว่าถ้าจะเอาไปตำที่บ้านก็มาเอาไม่ได้เอามาเผื่อทุกวัน
นี่นะฮะ ครับ
อ่ะเสือลองชิมดูสุกแล้ว
อันนี้สุกแล้ว อันนี้เป็นกล้วยอะไรฮะ
กล้วยกล้วยหอมไข่ค่ะแต่ต้องให้งอมกว่านี้ถึงจะหวาน
อ๋อ ต้องงอมกว่านี้ถึงจะหวานนะฮะ
ค่ะ
อ่าแล้วมีผักอะไรมาอีกนะ
อันนี้คือผักกูดค่ะอยู่หลังบ้านนะคะ
ผักกูด
สวยงามมากยอดใหญ่ๆเลยนะคะนี่ เขาบอกว่าผัดน้ำมันหอยอร่อย
อ๋อ
นี่นะคะผักกูดอยู่ที่หลังบ้านของแม่ดาเองนะคะคือแม่ดาไปเก็บอยู่ในในห้วยในหนอง
ครับ
แม่ดาก็มีความคิดว่า
เออ
ถ้าสมมุติว่าเราแก่ตัวไปเราไปไม่ได้เราก็คงไม่ได้กิน
อืม อืม
แม่ดาก็ขอมาปลูกที่บ้าน
ขอใคร
อ่ะก็ขอจากในห้วยไง
ขอเจ้าที่
อ่ะขอไปปลูกที่บ้านก่อนเนอะจะให้กินง่ายๆแล้วทีนี้พอเอามาปลูก
<laughs> พูดในใจใช่ไหม
ไม่ขอก็ได้ แล้วถ้าเราขอนี่เอามาปลูกมันจะสวยงามมาก
<laughs> อ๋อเหรอ จริงเหรอ
จ้ะถ้าเราไม่ขอนี่มันจะไม่ไม่มีชีวิตรอด
นี่เป็นเทคนิคนะ อ๋อ เป็นเทคนิคเป็นเทคนิค
เราต้องขอกับเจ้าที่ก่อน
อ๋อ ครับผม
นี่
เพราะเขาไม่ได้เกิดมาอยู่ในบ้านเราแต่แต่แรกใช่ไหมฮะ
จ้า นี่ลูกเขียวส้มเขียวหวานของแม่ดาลูกโต
อ้าว มีส้มเขียวหวานด้วยนะฮะ
โต
อ่ะส้มเขียวหวานเหรอ
จ้าไม่ใช่มะนาวนะคะมะส้มเขียวหวานนะคะนี่
ผมนึกว่ามะนาวนะนี่
อ๋อนะฮะ
ลูกโตมากเลยนะคะ
ส้มเขียวหวานนะครับ ส้มเขียวหวานนะฮะ
อันก่อนเปรี้ยวเหรอ
ฮะ มันเปรี้ยวป่ะ
มันก็เปรี้ยวเพิ่งเก็บไงไม่ได้ใส่ปุ๋ยหวาน
ยังไม่ลืมต้น
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยหวาน
ปลูกธรรมชาติ
คือโตตามธรรมชาติ สุกตามธรรมชาตินะฮะ
ค่ะ แล้วเราก็ไม่ได้ซื้อต้นพันธุ์ด้วยเราเอาแค่เม็ดมันมาปลูก
อ้าวเหรอ
ค่ะ
อ๋อ
เลย
เราก็เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นพันธุ์ไหนนะฮะ
ค่ะ
แต่เรา
อ๋อที่มันหวานนี่เพราะว่ามันใส่ปุ๋ยเร่งให้
แต่เราปลูกไว้เพราะว่าอยากไว้กินเอง
เขาใส่ใส่ปุ๋ยหวานแล้วก็ซื้อต้นพันธุ์
ครับ
เราต้องซื้อต้นพันธุ์อันนี้คือ
อ่าถ้าถ้าถ้าที่เขาปลูกขายเขาจะมีต้นพันธุ์ แล้วก็มีวิธีการที่จะปลูกให้สวยงามให้หวาน
ค่ะ ค่ะแต่อันนี้เรา
แต่เราไม่ได้คิดว่าเราจะต้องมาปลูกขายนะฮะ
เราปลูกเม็ดมันโตได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีเนาะโอเค
อ๋อครับผม
นะคะ เอฟ ซี
อ่าเดี๋ยวพี่ต่อจะชิมนะฮะเป็นยังไงครับ
เพราะว่าเราปลูกโดยธรรมชาติคือเรากิน เราซื้อมากินจากตลาดแล้วก็เอาเม็ดมันไปปลูกไว้
เออแล้วมันก็ขึ้น
แล้วมันก็ขึ้นแล้วมันก็
ขึ้นมากี่ต้น
สองต้น
สองต้น
จ้ะไม่ตายด้วยนะปลูกทิ้งปลูกขว้างมันก็ยังออกลูกให้กินเฉยเลย
เออ
นี่นะคะ
แล้วมันก็ขึ้นมาให้เรากินได้เนาะนะฮะ
จ้าขึ้นมาให้เรากินได้นะคะ
เป็นยังไงฮะรสชาตินะครับอ่าทุกคนนะฮะเดี๋ยวพี่เสือจะชิมนะครับ
อันนี้แค่ปลูกเม็ดนะคะปลูกเม็ดถ้าถ้าเราซื้อต้นพันธุ์มาปลูกดีๆ
เปรี้ยวอมหวานครับ
จ้าเปรี้ยวอมหวานแต่เราให้สุกอีกนิดนึง
ครับ
หรือไม่ก็เก็บมาไว้สักสองอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ อันนี้เพิ่งเพิ่งเก็บจากต้นใหม่ๆ
นี่นะฮะ ส้มเขียวหวานของบ้านแม่ดานะฮะซึ่งปลูกตามธรรมชาติปลูกทิ้งปลูกขว้างนะครับ
ถ้าคนชอบเปรี้ยวจะชอบ
ไม่มีสายพันธุ์ใดๆทั้งสิ้นไม่มีการดูแลใดๆทั้งสิ้นนะฮะกะว่าโตมาได้กินก็กินกินไม่ได้ก็ไม่ได้กินนะฮะ ก็จะ มันไม่ใช่เปรี้ยวอมหวานนะ
เปรี้ยวอมหวานแต่ก็เก็บ
ไม่ใช่
ก็เก็บวันนี้ไงเสือ
เปรี้ยวมากๆเลยอะ
ต้องให้ได้หนึ่งอาทิตย์ก่อน
<laughs>
สวัสดีนะคะทั้งสี่ท่านขอบคุณนะคะขอบ
เงียบเลยอธิบายไม่ถูกเลย
แบบนี้แหละเวลาใครง่วงนอนอ่ะเสือต้องแบบนี้เลย
เออ <laughs> ก็เป็นรสชาติแบบธรรมชาตินะฮะเพราะว่าไม่มีการปลูกจากสายพันธุ์หรือว่าการดูแลเพื่อจะเอามาขายเนาะนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราปลูกมาเพื่อเออให้มันขึ้นมาก็กินไป อ้าวมีส้มโออีกนะฮะส้มโอด้วยนะลูกใหญ่มากนะครับ โอ้ส้มโอขายลูกเท่าไหร่เนี่ย
อ๋อส้มโอสามลูกร้อย
ส้มโอลูกใหญ่มากนะฮะสามลูกร้อยนะฮะ
แต่ส้มโอนี้ซื้อซื้อต้นพันธุ์ค่ะ
ส้มโอนี่ซื้อต้นพันธุ์มา
ค่ะ แต่หวานนะเสือ
หวานมากนะส้มส้มโอนี้การันตี
หวานหวาน แต่ไม่ใช่หวานเจี๊ยบ
หวานมาก
การันตีว่าส้มโอแม่ดาหวานจริงๆนะฮะอันนี้นะฮะ
แต่ไม่ใช่หวาน
ลูกสวยมากนะลูกบักเอฟเลยนะครับ ลูกละสามสิบสามลูกร้อยนะฮะโปรโมชั่นนะครับ
สามสิบห้าสามสิบห้าสามลูกร้อย
โอ้สามสิบห้า <laughs> นึกว่าโปรโมชั่นสามสิบสามลูกร้อยไม่ใช่นะครับ <laughs> นี่นะฮะ
แต่อันนี้
ร้านผลไม้ของแม่ดากกอกนะฮะ
ก็ปลูกอย่างละต้นสองต้นเนาะเราก็ได้กินผลไม้ทั้งปี
อืม จะกินด้วยได้ขายด้วย
ค่ะ
ครับบางทีก็ได้แจกด้วยนะฮะ
แจกด้วย
<laughs> อ่าอย่าลืมไปช่วยกันกดติดตามช่องแม่ดากกอกด้วยนะครับผมนะ
ฝากด้วยนะคะช่องแม่ดา
ง่วงเลยกินส้มเขียวหวาน
สาว
กกอกนะคะ
นะสาวแกร่งคนขยันนะฮะ
กินส้ม